เฮ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับรายการ GGR นะฮะกับ โปรเจกต์เกมนะ FruitNinja นะครับ ติดพี่คอร์สมาผมไม่ว่ากัน เอาเริ่มกันเลยเอ้ย new game อ่ะเอาคลาสสิกอ่ะ เฮ้ยโจ โอ้โจโจ มา เฮ้ย มะพร้าวกูไม่เหลือ นี่ เกือบไปแล้วกู เฮ้ยจ่อจ่ออะจ่อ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 อะจ่อไอ้ นะเป็นเกมขายเครียดสะอะปึ๊บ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 ชิงชิงชิง ซิง ชิงชิงชิง อ๋อ ชิงเอ้ย โอ้โหปักโอ้ยอ๋อ ข้าเก่งที่สุดในสอบแล้วอิสัตว์เอ้ย เคเอามา หนุกเว้ย ชิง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 อ๋อจอ อี โอ้โหระเบิดแม่งเลยระเบิดไงเฮีย มันเลยมันเลยมันเลยฟันไม่ ชิงชิง มันเลยอ่ะซิงเออ จักจัก นี่นี่ สับปะรดไม่เหลือ ชิงแตงโมอ๋อแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ เฮ้ยโอ้พระเจ้า โอ้ย แพ้เลยอ่ะไม่เอากูเอาใหม่ ชิง แตงโมแตงโมอีกเหรอ โมแอปเปิ้ล อะไรวะเมื่อกี้ลูกเหี้ย กากคือใครก็ไปฟันเราอีกฮะ แน่จับ ไม่โดนเนาะ นี่ อ๋อ นี่ มันต้องอย่างนี้สิ นี่เป็นเกมที่ต้องใช้ตาและไหวพริบนะครับ Nice. โอ้ อ๋อกูไม่โง่หน่อยควาย นะครับ Nice. ต้องได้คะแนนเยอะต้องได้คะแนนเยอะโอ้เราสว่างตรงไหน นี่จะได้ที่รางวัลแล้วเฮ้ย เฮ้ยไม่อย่าเพิ่งรีบสิโอ้รีบเหรอ จะรีบไปไหนเนี่ยฮะ มันไม่ เกือบ โอ้โหเอ้ย โอ้โห จะรีบรีบรีบมากเลยครับ ไม่รอผมบ้างเลย นี่ สัด มาเลยมาเลยจัดเต็มไม่หนู พูด อ้าว ไม่ ระดับข้าวแล้ว200ขึ้น นี่ เอ้ยไม่โอ้209แล้ว209แล้วก็ ไก่ละไปไอ้ผลไม้นี่หว่ามันไก่ตรงไหนวะ โอ้เฮียชิบหาย no รอบสุดท้ายแล้วของผมแล้วครับ มาเลยมาเลยหนู มา มาขอให้มาเถอะมาเลยมา จัดเต็มมาเลย มา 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 นี่นะ มามามา ขอให้มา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  พ่อฟันให้ลิงไม่เลี้ยงเลย มันเลยหนู โอ้โห ขึ้นมาชอ เอ้ย โอ้ เค มา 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 มันไม่เลี้ยงเลยอยู่ เฮ้ย เฮีย เอ้ยไม่เราก็ขอจบเกมเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ